สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสัตว์กันนะครับ นี่มีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ นี่อันนี้เรียกว่าปลาดาวนะครับ นี่จะเป็นการวิ่งชนถอยแบบนี้นะครับ อืม นี่อันนี้ก็คือสุนัขนะครับ เจ้าด็อก อืม นี่ต่อไปนี่ก็คือ elephant มีไฟที่ตาด้วยเป็นไง อืม อันนี้ zebra เดี๋ยวมาวิ่งพร้อมพร้อมกัน เฮ้ย วิ่งสีส้มวิ่งอย่างเร็วเลย ดูสิ ยกล้อเลยอ่ะ ดูเดี๋ย ดูเดี๋ยดูเดี๋ยดูเดี๋ยแซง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  นี่ไดโนเสาร์
อยากเล่นดิ
มันไหม เดี๋ยวไปเล่นด้วยนะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนมันจะหล่นนะครับ แม่มันมีสไลเดอร์จะได้หล่นนะครับ
อืม
ปีนไป
นี่ไดโนเสาร์สองตัว มีไฟที่ตาด้วย
เต่าตัวนี้จะลอยไปเหรอ
อืม
ด้วย พูดขี่ม้าก่อน ขี่ม้าไหม
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ